ครับวันนี้มาอยู่กับช่องพายพรชัยน้องน้ำตาลครับ วันนี้น้องโอปอ Family มาครับ
ช่องหลายๆเด้อ
น้องโอปอมา หาหาหนุ่มเหมือนกันครับ ครับ แม่ไพลินครับ
ออกจากเกียร์ ทางไง
วันนี้ขี่ออกมาคลายเครียดครับ อยู่กับน้องช้างของเราน่ารักมากมายครับ
ออกออก เปิดของแลนออก
<laughs> ซีเรียสเนาะ
วุ่นวายกันเลย
อยู่แต่ในคออะไรซีเรียสดิ
เอง
มาคลายเครียดครับ
แต่มันกวางอยู่มันแล่นๆเล่นอยู่มาอยู่นี่มันนอนพอดีเลยเนาะ
แมน
อืม คุณบอกว่านอนไว้แล้วคนเนาะ
อืม
มันขึ้นกับมันนอนมันอิ่ม
มันบ่เงียบ
โอ้ย
ว่าเราสิขี่เข้าไปหาอยู่ว่าเห็นอีนั่นอยู่ข้างหน้า กำแพงอยู่ข้างหน้าเลยบ่ไป
กำแพงลามลายเนี่ยมาสั่นไล่ไล่เซ็ตเอากลับ
อ๋อ
ต้องให้เขากินหลายๆตรง
<laughs>
บ้านบริไลติ๊กต็อกถามแท้
อืม นี่ครับ น้องปอกับแม่มาครับ น่ารักมากครับ นี่น้องปออาจจะกลับบ้านวันไหนไม่รู้ครับกับบุรีรัมย์ครับ กับควานโด่ง
คือร้านเป็นรอครับ
<laughs> ไม่นานเกินรอครับ เตรียมสถานที่คอยอยู่ครับ
ตรงนี้แล้ว
เตรียมสถานที่คอยอยู่ครับเพราะว่า
ถึงบ้านแล้วครับ
ช้างแม่ลูกต้อง ช้างแม่ลูกต้องเตรียมสถานที่คอยครับจะกลับ
มามาเอามาปล่อยมา
ง่ายๆไม่ได้ครับ
เอามาปล่อย
นี่
เดี๋ยวบอยไปได้ทำง่ายวะ
ใช่
เขาย้ายสร้างนี้แล้วบอก
ก็ย้ายไปพุ่นแล้วเลยบ่ได้เช็คให้เขาว่าท่านในหูคือกัน
ไปจะโดนนะ
ไปพุ่นพระยกาไปเช็คเนาะ
เออแล้วข้ามเขต <laughs> เออ
ก็เขาเขาเลยนะ
ข้ามเขตก็เลยบ่กล้าไปเลย
ของเขากันเรียกไปตัวแต่บ่ได้เลี้ยงเขาก็เบิ่งติดต่อ
เออ
ถ่ายคลิปแล้วเร็ว
โอ้ย
คิดว่าไร
ครับ
ถ่ายมาถ่ายแล้วลูก
มาถ่ายคลิปลง
ช้างกำลังเยอะครับ วันนี้ครับ
เดี๋ยวบ่ได้ถ่ายแล้วเอากลับบ้านก่อน
เออรีบมาถ่ายนะครับเดี๋ยว พอควานจะเอากลับบ้านหมดแล้ว เหลือแต่พรชัยครับ จะลุยเดี่ยวอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ย
นี่ครับโอปอ มาเจอเพื่อนครับวันนี้ แหม
พุ่มมัดขาตรงมือพันเด้อ
อืม นี่ครับ
โยกเอาอย่างกันเนี่ย
ว่าเคยออกมาไกลบ่วะ
โยกเอาออกมาแถวนี้ครับ
นั่นเลย
ออกมาไกล
ไอ้มากินยาแล้วโยก
แต่ว่าเห็นหมูไปยังไงเห็นหมูยืนเลย
อ๋อก็กินอยู่ครับกินอยู่
วันนี้แวะมาดู
โอ้ย
น้องโอปอ ชบาแก้วแล้วก็พายพรชัยครับผม
โง่ที่ตายคน
อืม
เอามาเดินเล่นข้างนอก กินหญ้า
เฮ้ยเป็นน้ำดำมาอยู่นี่ตอนเลยเนาะ น้ำเลยได้กินอย่างเดียว
ครับ
ต่างปลา
นี่
โอ้
อยากออกกล้องอีก
ฝูงยังมีอยู่เนาะ
หนุ่มรอครับ
ใช่ครับ
พายพรชัย
สายพลชัยอยากออกกล้องครับมาเสนอหน้าแล้ว
ใช่ เสนอหน้าบ้างเขาก็อาจจะทิ้งทวนควันโดงด้วยนะ เฮ้ยคนโดงก็จะกลับบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับ กับน้องโอปอไพรินด้วย พรชัยอาจจะอยู่นี่ครับ
โอ้ย รักก็ไปยัง
พ่อของผู้น้อง
โอ้ย งานเขาดู
เอาแล้วเอาเลย
<laughs> ไปแล้วครับ อืม
โอ้ย
ไปแล้ว
มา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  โอ้ยมาพี่เพิ่นเอิญแล้ว
ที่จะมาแก้วตามเลยนะไปแล้ว
อืม
ไปแล้วไปแล้วพี่เพิ่นเอิญเรา
ไปแล้วครับโอปอ ได้ยินเสียงพี่สาวเรียกไปเลยครับ
เดี๋ยวพี่สาวไปแล้ว
น้องไข่มุก เอ้ย น้องมุกดาครับ น้องมุกดาเรียกน้องน้องวิ่ง วิ่งจวดเลยครับ เหลือแต่พรชัยครับ
ควานโดงครับควานชบาแก้ว
อืม ชบาแก้ว Family
ชบาแก้วชลบุรี พายคนไทย
มาเที่ยวครับควงสาวมาเที่ยววันนี้ครับ วันนี้ควงสาวมาเที่ยวประจำครับหนุ่มรูปหล่อของเรา จะมีสาวมาตลอดครับ เปลี่ยนหน้ามาเรื่อยครับ
หนุ่มเนื้อหอมเนาะ
แมนครับ
หัว หัวหัวหัวกันไดนี่ไม่ไม่แห้งครับ
อืม แมนครับ อืม
หัวกันไดไม่แห้งเลย
อืม
สาวมาไม่ซ้ำหน้า
ใช่ครับ ควงไม่ซ้ำหน้าครับ พรชัยของเรา
เนี่ยร่วงแล้ว
ควันโดงเราไม่รู้วันไหนจะไปครับ อาจจะสิ้นเดือนเดือนนี้เดือนหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปดู
พากันทยอย
อืม
กลับหมดแล้ว
เดือนหน้าอาจจะเป็นยายอำไพด้วยไหม
ก็ไม่แน่ครับ สิ้นเดือนหน้า
<laughs> หลายเชือกครับ ยายอำไพด้วย พี่น้องอาจจะกลับ ใช่ไหมยายอำไพควันยายอำไพ
คนใช่ไม่กลับเลย
กลับฮะ
ไม่กลับเหรอ
กลับอยู่ครับ
ไปอยู่กับผมครับ
โอ้พ่อนโดงเขาปลูกปลูกปลูกหญ้าไว้เยอะ
<laughs> ปลูกหญ้าไปเยอะครับ อาจจะฝากไปกับควันโดงครับ
ฝากไว้กับพ่อนโดง
ใช่ อาจจะฝากควันโดงไว้ครับ ต่อไปเราคงจะเป็นแค่กาฝากครับ ฝากตรงนั้นฝากตรงนี้ครับ <laughs> จะเลี้ยงเองไม่ได้ครับ ครอบครัวใหญ่ครับ
ต้องกลัวใหญ่ต้องกระจายไว้
อืม ใช่ครับ เป็นกาฝากไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็เสียงของ น้องโอปอครับ
โอปอแม่ครอบครัว
อืม อืมอันนั้นก็ครอบครัวใหญ่เหมือนกันครับ
ครอบครัวใหญ่
นี่ครับ สาวเรียกแล้วครับแก๊กแก๊กแก๊กครับ
นี่แหละครับพ่อน้องกล้วยหอมอยู่ ฝั่งชีจันทร์
อืม
สุดหล่อของเรา หนุ่มเนื้อหอมกำลังมาแรง
แรงในพัทยาครับ อืม นั่นครับ ไปกินต้นหมากเขาเลย
ฟาร์มเขา
อืม
ออกมาเดินเล่น ก็คลายเครียดบ้างเนาะ
ใช่ครับอยู่แต่ที่เดิมๆครับ
ที่เดิมๆก็
อืม
ก็
ซีเรียสซีเรียส
ซีเรียส
อืม
ต้องให้เขาได้เดินกินนั่นกินนี่มั่ง
ครับ ทั้งไม่ใช่แค่ช้างครับทั้งควานด้วยครับ <laughs> ช่วงโควิดก็
ควานด้วย
ออกมาคลายเครียดเหมือนกันครับพาช้างมา กินหญ้าคลายเครียดครับ
กินหญ้าไปด้วยก็ดูไปด้วยครับ
อืม ครับ
หายคลายเครียด
คลายเครียดข้างทางไปเรื่อยครับ
หอม
จ่ายไพ่นี่จะกลับวันไหนนี่
ก็ยังไม่แน่ใจ
อ๋อ
สิ้นเดือนหน้ามั้ง
รอฉีดวัคซีนใช่ไหม
รอให้แฟนฉีดวัคซีน
อ๋อ
ฉีดก็ คือไม่แน่ก็ออกพรรษา
อืม เออแต่แต่ผมว่าบอกว่าออกพรรษาดีกว่าเกี่ยวข้าวมันจะเหมาะดี
ช่วงนั้นจะมี
ช่วงนี้มันยุ่งยากหน่อยเนาะ
มี
ไม่มีข้าวเขา
ช่วง
เขาทำนาอยู่
ช่วงออกพรรษาก็พอมีฟางเกี่ยวมาเกี่ยวใหม่ให้กิน
อืม ใช่ครับ
เขาก็บอกว่า
อืม
ไม่ต้องกลับแล้วเขา เป็นไงอยากไปอยู่กับครอบครัวเนาะ
ครับคิดถึงบ้านแล้วครับ
ถึงบ้านคิดถึงแม่
ยายอำไพก็คิดถึงบ้านแล้วครับ
อุ้ยไปแล้วครับไปแล้วไม่รอไม่รอหนุ่มเลยนุ่น
<laughs>
จะบาแก้วไปแล้ว
ครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องพายพรชัยน้องน้ำตาลให้เยอะๆครับ
ไปแล้ว ไปแล้วจะบาแก้วไปรอหนุ่ม
ครับสวัสดีครับ